One two three เฮ้เฮ้เฮ้
ฮัลโหลทุกคน วันหยุดพิเศษแบบนี้ เมืองไทยหยุดยาว เราชวนนายจ้างมาคัดเลือกน้องๆแรงงานกันถึงที่บ้านเจ้านายที่พม่าเลยจ้า ที่นี่อากาศไม่ร้อนมาก วันนี้ขั้นตอนการคัดเลือกแรงงาน นายจ้างชื่นชมทีมงานเทนไมมากๆ เพราะนายจ้างเองก็สบายใจได้คนตรงกับงาน คนงานเองก็แฮปปี้ได้เจอผู้ประกอบการโดยตรง ไม่ต้องกลัวโดนหลอกไปทำงานที่ไม่ตรงกับที่ได้สมัครไว้ เราจะรับสมัครน้องๆ ที่มีความสนใจในงานที่กำหนด ตรวจสอบประวัติรายชื่อ วัดส่วนสูง ความสะอาด การศึกษา และประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมา รวบรวมเป็นข้อมูลส่งให้นายจ้าง ก็จะคล้ายๆกับเรซูเม่เวลาพวกเราไปสมัครงานกันแบบนั้นนั่นเอง แต่ที่พิเศษคือน้องๆ ที่นี่จะได้รับการตรวจร่างกายก่อนสัมภาษณ์งานทุกคนเลยค่ะ นายจ้างก็จะมีการสัมภาษณ์โดยผ่านล่าม ซึ่งนายจ้างสามารถพามาเองหรือทางเราจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ ข้อดีของน้องๆที่นี่คือบางคนสามารถสื่อสารภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้บ้าง รอยยิ้มที่น่ารักของพวกเขาเหล่านี้แหละค่ะ ที่ทำเอานายจ้างใจอ่อนอยากจะรับไว้ทั้งหมดเลย เวลาผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมงกับการคัดเลือกแรงงานจำนวน 80 คน
จากผู้ผ่านการคัดเลือกรอบแรก 220
นายจ้างก็จะแจ้งพนักงานเรื่องทั่วไป การเตรียมความพร้อม และเจอกันในอีก 30 วันข้างหน้า ทางเทนไมมีหน้าที่จัดเตรียมเอกสารหลังจากนี้ คือขอใบรับรองอนุญาตทำงาน วีซ่า และตรวจโรคอีกครั้งก่อนส่งมอบ ทั้งหมดนี้คือกระบวนการนำเข้าแบบ MOU สะดวกรวดเร็วถูกกฎหมาย และต่อเนื่องยาวๆ 2 ปี ต่อได้อีก 2 ปี โดยไม่ต้องกลับประเทศ ทุกขั้นตอนเทนไมยินดีให้นายจ้างได้มีส่วนร่วมและตรวจสอบได้นะคะ